ให้ตายสิ ต้องใช้คีย์การ์ด ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย ออกไปนะเว้ย
เฮ้ย
นั่นใคร
ระวังหน่อยสิ ลดปืนลงซะ เอฟ บี ไอ
โทษที ขอบคุณนะ ที่ช่วยผมไว้
น่าแปลกที่นายยังรอดมาได้นานขนาดนี้
เอฟ บี ไอ งั้นเหรอ มันเกิดอะไรขึ้น
โทษทีนั่นเป็นความลับน่ะ
คุณจะไปไหนอะ
ทำเพื่อตัวนายเองเถอะนะ ช่วยหยุดถามแล้วก็รีบไปจากที่นี่ซะ
นั่นใครอะ
นี่ฉันเอง ช่วยหันไอ้นั่นไปทางอื่นด้วย
ผมแทบไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น มันเกิดขึ้นเร็วมาก
ฉันบอกนายแล้วไงให้รีบไปจากที่นี่ คงไม่อยากมีจุดจบเหมือนเบนหรอกนะใช่ไหม
คุณรู้จักเขาเหรอ
เขาเป็นสายข่าว มีข้อมูลที่จำเป็นในการสืบคดีของฉัน
งั้นเขาก็พูดเรื่องจริงสินะ เฮ้ยคุณจะเอาแต่เดินหนีอย่างนี้ไม่ได้นะ ผมยังไม่รู้ชื่อคุณเลย ผมลีออน เคนเนดี
งั้นหาทางออกซะ ลีออน ก่อนที่จะสายเกินไป แล้วเราค่อยมาคุยกัน ฉันชื่อเอดา
ฉันต้องรับข้อเสนอสินะ เอด้า
นี่ฉันจะน่าเบื่อแล้วนะ ต้องตามก้นคอยช่วยนายสองครั้งแล้ว
ไม่อยากรู้ว่าคุณนับคะแนนด้วย
ฟังนะ นี่ไม่ใช่เกม
ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย
ข้างล่างนี่ไม่มีอะไรตายเลยเหรอเนี่ย ฉันว่านายคงมีคีย์การ์ดแล้วใช่ไหม
ใช่ แล้วก็นี่ หวังว่าจะอธิบายเรื่องในนั้นได้นะ
ก็อาจจะ ต้องลองฟังดูก่อน รีบไปจากที่นี่เถอะ
อย่าขยับ
ผมไม่ได้จะทำร้ายคุณ
ฉันบอกว่าอย่าขยับไง
แค่จะขอผ่านไปเท่านั้นผมต้องขอให้คุณลดปืนนั่นลง
ไม่มีทาง รีบหันหลัง แล้วกลับไปทางที่นายมาซะ
ลูกสาวคุณน่าจะต้องการให้ช่วยนะ
ไม่ต้องมาบอกว่าฉันต้องดูแลลูกสาวยังไง
ทิ้งปืนซะ
อย่า เดี๋ยว
หลบไป เราต้องกำจัดเธอก่อนที่เธอจะกลายร่าง
กำจัด แม่งนั่นลูกสาวฉันนะเว้ย
เอด้า ปล่อยพวกเขาเถอะ
เอมม่า ลูกรักพ่อบอกแล้วไงว่าให้รออยู่ข้างใน
พ่อคะ
ว่าไงเอมม่าพ่ออยู่นี่แล้วพ่ออยู่นี่แล้ว โอเคนะ ไอ้พวกเวรข้างนอกนั่น ดูที่มันทำกับเราสิ นายเป็นตำรวจ นายควรจะต้องรู้บ้างสิว่าเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ เธอเคยเป็นนางฟ้าตัวน้อย
แม่คะ
แม่กำลังนอนอยู่นะลูกรัก โอเค แล้วพ่อจะพาหนูเข้านอนเหมือนกันโอเคนะ เอมม่า ไปซะ อย่ามายุ่งกับพวกเราเลย
รู้ไหม ผมได้แต่คิดความจริงเรื่องหนึ่งมาตลอดทำไมต้องเป็นเขา ผมอยากรู้ว่าที่นี่เกิดอะไรขึ้น และหยุดคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ช่วยเหลือคนแบบพวกเขา นั่นคือเหตุผลที่ผมมาเป็นตำรวจ
ภารกิจของฉันคือการทำลายแผนการของอัมเบรล่าทั้งหมด เราอาจจะไม่รอด
ไม่ว่าต้องเสี่ยงอะไรเพื่อช่วยเมืองนี้ ผมเอาด้วย อีกแล้วเหรอ
ยังไม่สายที่นายจะเปลี่ยนใจนะลีออน
ไม่มีทาง คุณติดอยู่กับผมแล้วล่ะ เออ เออ แน่ใจนะว่าทางนี้
แย่หน่อยนะ
รอก่อนนะ พระเจ้าช่วย
ลีออน รีบหนีเร็ว
เวลาเชี่ยไอ้ อร่อยดีไหมล่ะไอ้ยักษ์โสโครก
นี่ต้องเป็นผลงานของวิลเลียมแน่นอน
แจ้งชื่อคุณมา
แอนเนต เบอร์กิน
เธอคือคนที่เราตามหาเหรอ
เหลือเวลาไม่มากนะ ต้องรีบกำจัดทิ้ง
เรามาเพื่อนำไวรัส G ไป
ไม่มีทางเป็นอย่างนั้นหรอก
ฉันขอเตือนคุณนะด็อกเตอร์
งั้นเหรอ
เฮ้ย
หยุดนะ
เอด้า
พวกแกไม่มีทางได้จีไวรัสไปหรอก
ไม่คิดว่านักวิทยาศาสตร์จะยิงสวนมาแบบนี้ ลีออน
ไม่ต้องห่วงผม รีบไป หยุดเธอก่อนที่เธอจะหนีไปได้
ฉันอยู่ข้างนอกศูนย์วิจัย กำลังไล่ติดตามแอนเนต ถ้าไม่ได้อยู่ที่เธอ มันก็ต้องอยู่ที่เนสต์ ถ้าได้มันมาเมื่อไหร่ฉันจะแจ้งจุดนัดพบอีกที เยี่ยมเลย จะเผาฉันทั้งเป็นงั้นเหรอ
ถ้าไม่มีทางได้แตะต้องจีไวรัสหรอก
ไม่ใช่แค่ฉันหรอกนะที่จะมาแย่งมันไป เธอก็น่าจะรู้
งั้นเธอก็ตายแบบไม่ต้องเหงาแล้วสิ
นางบ้านั่นรู้ไหมว่ากำลังทำอะไรอยู่ พอกันทีกับเกมแมวจับหนูนี่น่ะ
และเกมก็จบแล้ว เธอแพ้
บอกฉันสิ สามีเธอยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า หรือเธอฆ่าเขาเพื่อจะยึดเอาไวรัสจีนเป็นผลงานของตัวเอง
ทฤษฎีน่าสนใจดี
ถ้าเธอไม่ยอมร่วมมือ ฉันจะไปเอาตัวอย่างไวรัสที่เนส
ข้ามศพฉันไปก่อนเถอะ
โอ้เว้ยนะ ลีออนไปอยู่ไหนตอนที่ฉันต้องการเขานะ
เร็วเข้า เอด้า คุณอยู่ไหนเอด้า
ทางนี้
เอด้า เมื่อกี้ผมเกือบคิดว่าคุณ
ฉันเอามันไม่ออก
ไม่รู้ถ้าผมเออ
ลงมือเถอะฉันเดินแบบนี้ไม่ได้
ก็ได้ คงจะเจ็บหน้าดู เราเดี๋ยว
ฉันทำเองได้
แค่อยู่เฉยๆโอเค แล้วเราจะเอาไงต่อ
รีบไปจากที่นี่ซะ ตอนที่นายยังทำได้
ผมทิ้งคุณไม่ได้หรอก ไม่ใช่แบบนี้
นายไม่เข้าใจ สถานการณ์มันแย่กว่าที่ฉันคิดไว้
คุณสลัดผมทิ้งไม่ได้ง่ายๆหรอก คุณปกป้องผม ตอนนี้ตาผมบ้างแล้ว
ไม่อยากรู้ว่าเรานับคะแนนกันด้วย
ก็บาปผมไว้
อย่าได้ใจนะคุณน้องใหม่
ก็ได้แค่อยากช่วย เดินระวังระวังนะ
นายอยากช่วยใช่ไหม เราต้องไปที่เนสต์
เนสเหรอ
ห้องวิจัยของอัมเบรล่าอยู่ข้างใต้เรานี่แหละ แอนเนตหลุดปากออกมา ตัวอย่างไวรัสเก็บไว้ที่นั่น นายพร้อมไหมล่ะ
ตารางงานผมว่างพอดี
มาเถอะ เรามีงานต้องทำ
ครับคุณผู้หญิง รู้ไหมผมคิดยังไง ผมไม่อยากรอให้ เอฟ บี ไอ บุกอัมเบลล่าและจัดการพวกมันเพื่อความยุติธรรม
ฉันเข้าใจ แต่พูดกันตรงๆ นายไม่ได้เข้าร่วมภารกิจนี้อย่างเป็นทางการ นี่เป็นคดีของรัฐบาล เมื่อเราได้ไวรัส G มาแล้ว ฉันจะต้องนำมันกลับไปเอง เฮ้ ลีออน เชื่อใจฉันไหม
แล้วคุณเชื่อใจผมไหม
บอกตามตรง ถ้าฉันไม่เชื่อใจป่านนี้นายตายไปแล้วล่ะ
ก็จริง
ฟังนะ ฉันคิดว่าอาจจะต้องให้นายช่วย และถ้าฉันคิดถูก ถ้านายได้ไวรัส G มา ฉันมั่นใจเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเมืองนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก
เอด้า คุณพูดเองว่านี่คือคดีของรัฐบาลทำไมผมถึงไม่มีสิทธิ์
ลีออน ดูฉันสิ ฉันหมดสภาพแล้ว ถ้าจะจบภารกิจนี้ได้ นายคือความหวังเดียวที่ฉันมี
ผมทิ้งคุณเอาไว้ไม่ได้ ถ้าเกิดอันตรายกับคุณ ถ้าคุณต้องการให้
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องห่วงฉัน ฉันต้องจบเรื่องนี้ให้ได้ และฉันอยากจะเจอนายอีกครั้ง มีอีกหลายอย่างที่ฉันอยากจะทำ เชื่อใจฉันนะ
ขณะนี้ได้มาถึงเนสต์แล้ว
ไปเถอะ ได้โปรดเรามีเวลาไม่มากแล้ว นายต้องใช้นี่
โอเค
ลีออน ฉันหวังพึ่งนายนะ
ผมรู้